ตอนนี้เราอยู่กันในเกม Quantum Break ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า พ่อแม่ของแจ็คจอยส์ตัวเอกของเกมเสียชีวิตในอุบัติเหตุรถยนต์ทำให้ตกเป็นหน้าที่ของวิลเลียมพี่ชายของเขาในการดูแลแจ็ค แต่ทั้งคู่กลับไม่สนิทกัน เพราะวิลโทษว่าแจ็คเป็นสาเหตุที่ทำให้พ่อแม่ต้องตาย ทำให้สุดท้ายแจ็คก็เลี้ยงดูตัวเองและห่างเหินจากพี่ชายมากขึ้นเรื่อยๆ แต่เขายังคงสนิทกับพอลเซลีนเพื่อนสมัยเด็กผู้ชอบเอาตัวเองไปพัวพันกับปัญหาอยู่ตลอด ทำให้เมื่อโตเป็นวัยรุ่นแจ็คก็เข้าไปมีส่วนในเรื่องผิดกฎหมายเล็กๆน้อยๆ และถูกจับอยู่หลายครั้ง ต่อมาในปี สองพันสิบ แจ็คก็ตัดสินใจเดินทางออกจากลิเวอร์พอร์ตที่เป็นบ้านเกิด แต่เขายังคงติดต่อกับพอลผ่านอีเมล แจ็คได้ฝึกการใช้อาวุธในประเทศลาวและมาอาศัยอยู่ที่กรุงเทพ จนกระทั่งในเดือนตุลาคมปี สองพันสิบหก เขาก็ได้รับการติดต่อจากพอล ตอนนี้พอลทำงานให้บริษัทโมนาคโซลูชันและกำลังทำโปรเจกต์สำคัญระดับโลก แจ็คจึงเดินทางกลับไปหาเขาที่มหาลัยลิเวอร์พอร์ตเพื่อให้กำลังใจเพื่อนในช่วงเวลาสำคัญนี้ ในวันที่ เก้า ตุลาคม แจ็คเดินทางกลับมาถึงลิเวอร์พอร์ตและได้เจอกับพอล งานที่เขาวิจัยอยู่เป็นการสร้างเครื่องเดินทางข้ามเวลา โดยเป็นการต่อยอดจากการศึกษาที่วิลพี่ของแจ็คได้เริ่มเอาไว้ ซึ่งจริงๆวิลเคยเตือนแล้ว แต่พอลไม่สนใจ และตั้งใจจะเดินทางข้ามเวลาด้วยตัวเอง โดยให้แจ็คมาเป็นสักขีพยาน ซึ่งตอนที่พอลกำลังจะเข้าไปในเครื่องเพื่อย้อนเวลากลับไป สอง นาที ตัวเขาจากอนาคตก็เดินออกมาจากเครื่องทำให้มีพอลสองคนในช่วงเวลาปัจจุบัน ซึ่งพิสูจน์ว่าเครื่องนี้สามารถเดินทางข้ามเวลาได้จริง พอคุยกันจบพอลในอดีตก็เข้าไปในเครื่องเพื่อทำให้วงจรสมบูรณ์ พวกเขาเลยทดสอบกันต่อด้วยการเดินทางไปอีก ห้า นาทีในอนาคต แต่วิลก็มาถึงพร้อมปืน และตั้งใจจะปิดเครื่องนี้โดยไม่สนใจพอลที่เพิ่งเดินเข้าไปในเครื่อง แจ็คเลยพยายามจะพาพอลออกมา แต่เครื่องก็เริ่มทำงานจนเกิดระเบิด ทำให้แจ็คหมดสติไป ฟื้นขึ้นมาอีกทีทั้งแจ็คและพอลยังคงปลอดภัยดี แต่กาลเวลารอบตัวพวกเขากลับหยุดนิ่ง แต่เมื่อพอลสัมผัสตัววิล เวลาของวิลก็กลับมาเดินอีกครั้ง และบอกว่าเธอเตือนเขา เขาเลยมาเตือนพอลเพื่อไม่ให้เรื่องนี้เกิดขึ้น แต่ก็ทำไม่สำเร็จ ถึงจะไม่รู้ว่าวิลพูดเรื่องอะไรอยู่ แต่เมื่อเห็นว่าเขาปลอดภัยดี แจ็คก็กลับไปหาทางช่วยพอลออกมาจากเครื่อง แต่สัญญาณเตือนก็ดังขึ้น กองกำลังของมอนนาค Security กรูกันเข้ามาและเปิดการโจมตี ทำให้แจ็คต้องหนีออกมากับวิล ส่วนพอลเดินเข้าไปในเครื่องเพื่อหาทางออกเช่นกัน ในระหว่างการหลบหนี แจ็คจะพบว่าผลกระทบของการระเบิดทำให้เขาสามารถบิดเบือนเวลารอบตัวได้ ระหว่างทางวิลจะอธิบายว่าตอนนี้กาลเวลากำลังเสียหาย ซึ่งจะนำไปสู่จุดจบของกาลเวลา แต่เขาได้เตรียมการสำหรับเรื่องนี้มาหลายปีแล้ว และสิ่งที่จะช่วยเขาซ่อมแซมกาลเวลาได้ก็อยู่ที่รถ ทั้งคู่เลยตรงไปที่รถของวิลแต่ทหารกลับจับตัววิลไปได้แจ็คที่ออกตามหาพี่ชายของตัวเองจึงได้เจอกับเบธไวเดอร์ที่ถึงแม้จะสวมเครื่องแบบของ Monarch Security
Taking him to the library.
แต่เธอก็บอกกับแจ็คว่าวิลกำลังถูกพาตัวไปห้องสมุดและบอกให้เขารีบตามไปช่วยแต่ระหว่างทางแจ็คจะเห็นว่ามีใครบางคนกำลังช่วยเขาอยู่แม้ว่าจากมุมที่เขายืนจะมองไม่เห็นว่าคนคนนั้นเป็นใครก็ตามเมื่อช่วยวิลมาได้เขาบอกว่าพวกเขาจะต้องไปเอากระเป๋าที่อยู่ในรถมาให้ได้แล้วจากนั้นต้องไปตามหาเบธต่อเพราะเบธคือคนที่เตือนเขาเรื่องความเสียหายของกาลเวลาที่กำลังจะเกิดขึ้นแต่ตอนที่แจ็คกับวิลกำลังกลับไปที่รถพอลก็ปรากฏตัวและโจมตีพวกเขาด้วยทักษะการควบคุมเวลาที่คล่องแคล่วเพราะเขาคือพอลที่ผ่านการข้ามเวลามาแล้วนานถึงสิบเจ็ดปีและพยายามชวนวิลให้มาร่วมมือด้วยกันแต่วิลยืนยันว่าเขาจะต้องขัดขวางเรื่องนี้พอลจึงสั่งให้ระเบิดอาคารทำให้ซากตึกลงมาทับวิลจนตายต่อหน้าต่อตาแจ็คแล้วแจ็คก็โดนทุบจนหมดสติไป จากนั้นจะมีการเฉลยว่าจริงๆแล้ว Monarch Solution คือบริษัทที่พอลย้อนเวลากลับไปก่อตั้งในปี สองพันสิบ และเขายังเคยเห็นจุดจบของกาลเวลามาแล้วอีกด้วยแต่ในปัจจุบันแจ็คที่ถูกจับขึ้นรถกลับหายตัวไปทำให้พอลรู้ว่ามีคนทรยศและยังจับตัวเอมี่ที่เห็นสิ่งที่เกิดขึ้นมาได้ทำให้พอลต้องตัดสินใจว่าจะทำยังไงกับเธอทำให้เราได้รู้ว่าพลังของพอลสามารถทำให้เขาเห็นผลลัพธ์ที่จะเกิดขึ้นจากการตัดสินใจในปัจจุบันได้อีกด้วย หากพอลเลือกที่จะฆ่าพยานทั้งหมดความลับของเขาจะปลอดภัยแต่ความโหดเหี้ยมนี้จะทำให้ชาวลิเวอร์พอร์ตหันมาเข้าร่วมกับแจ็คและต่อต้านเขาแต่หากไม่ฆ่าพยานพอลจะสามารถบังคับให้เอมี่พูดโกหกออกสื่อว่าสิ่งที่เกิดขึ้นเป็นความผิดของแจ็คได้ทำให้แจ็คถูกตามล่าแต่เพราะพยานไม่ได้ถูกกำจัดทำให้แจ็คจะได้ข้อมูลเพิ่มด้วยเช่นกัน ตัดมาที่ฝั่งแจ็คเบธพยายามพาเขาหนีออกมาแต่แจ็คเลือกที่จะหยุดเวลาแล้วหนีออกมาเองซึ่งเบธคิดไว้อยู่แล้วว่าเรื่องนี้อาจเกิดขึ้นเธอเลยใส่อุปกรณ์สื่อสารเอาไว้ในเสื้อของแจ็คทำให้เธอยังสามารถติดต่อเขาได้แต่ระหว่างการหลบหนีแจ็คกลับเริ่มเห็นทั้งอดีตและอนาคตรอบตัวเองอย่างควบคุมไม่ได้ซึ่งมันคืออาการโคโลนอนซินโดรมที่พอกำลังเป็นอยู่เหมือนกันแต่ร้ายแรงกว่าหลังจากถูกตามล่าอย่างหนักในที่สุดแจ็คก็ได้เจอกับเบธและขับรถหนีมาด้วยกันซึ่งหากพอเลือกที่จะไม่ฆ่าเอมี่เอมี่จะขึ้นรถมากับพวกเขาด้วย
Building's been shut off for
ทั้งสามคนเดินทางมาซ่อนตัวที่อาคารสระว่ายน้ำ
found.
เบธเล่าว่าวิลใช้เวลาหลายปีสร้างอุปกรณ์ตอบโต้ที่จะสามารถแก้ไขเรื่องนี้ได้ส่วนเธอก็เตรียมตัวมาทั้งชีวิตเพื่อเรื่องนี้แต่พวกเขากลับพบเทปที่วิลบันทึกเอาไว้ให้เบธตั้งแต่ปี สองพันสิบ ซึ่งเขาบอกว่าอุปกรณ์ตอบโต้ของเขาหายไปแล้วทั้งที่เบธบอกว่าเธอยังไม่เคยเจอกับวิลมาก่อน แต่เมื่อสำรวจอาคารต่อพวกเขาก็พบว่าวิลสร้างเครื่องเดินทางข้ามเวลาอีกเครื่องหนึ่งไว้ที่นี่ถึงแม้มันจะไม่ใช่อุปกรณ์ตอบโต้ที่วิลเตรียมเอาไว้แต่แจ็คก็คิดจะใช้เครื่องเดินทางข้ามเวลานี้เพื่อแก้ไขสิ่งที่กำลังเกิดขึ้นแต่เครื่องกลับไม่สามารถใช้งานได้และทั้งสามคนก็ไม่มีใครเชี่ยวชาญพอที่จะซ่อมมันได้เช่นกันเบธเลยนึกถึงดอกเตอร์โซเฟียอามาลอฟผู้ดูแลงานวิจัยให้กับพอลเพราะเธอน่าจะเป็นคนเดียวที่ช่วยพวกเขาได้ และคืนนี้เธอน่าจะอยู่ที่งานเลี้ยงของบริษัท ซึ่งแจ็ครู้ว่าพอลจะต้องรอเขาอยู่ ถึงอย่างนั้นแจ็คก็ยังไปและถูกจับกุมในทันที นี่เป็นสิ่งที่พอลมองเห็นล่วงหน้าอยู่แล้ว แต่เขาไม่รู้เหตุผลที่แจ็คทำ ในฉากนี้พอลจะต้องเลือกระหว่างเชื่อในความสัมพันธ์ที่เขามีต่อแจ็คและพยายามชวนแจ็คเข้าพวก แต่การตัดสินใจนี้จะทำให้พอลไม่อยู่ในงานเลี้ยง และด้วยเหตุผลบางอย่าง บริษัทมอนนาโซลูชันจะได้รับความเสียหายจากเรื่องนี้ แต่หากพอลตัดสินใจทิ้งความสัมพันธ์ที่เคยมีต่อแจ็ค มาร์ติน ซี อี โอ คนสนิทที่เป็นที่ปรึกษาให้พอลมาตลอด จะเป็นคนคุยกับแจ็คแทน ทำให้พอลอยู่ในงานเลี้ยง และบริษัทก็จะแข็งแกร่งยิ่งกว่าเดิม แต่เขาก็จะไม่ได้คุยกับแจ็คนั่นเอง จากนั้นจะมีการเฉลยเล็กๆว่า หลังจากที่เครื่องเดินทางข้ามเวลาเกิดระเบิด และพอลติดอยู่ในเครื่องทำให้ต้องหนีไปอีกทาง พอลก็ได้เห็นจุดจบของกาลเวลา แต่เขาก็ถูกใครบางคนตามล่า และต้องหนีไปในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ที่ทุกอย่างเริ่มต้นขึ้น เพื่อหาทางขัดขวางไม่ให้มันเกิดขึ้น แต่ความพยายามของเขากลับกลายเป็นจุดเริ่มต้นของเรื่องนี้ซะแทน จากนั้นเบธจะแฝงตัวเข้ามาช่วยแจ็คออกไป ซึ่งทั้งหมดนี้เป็นแผนที่แจ็ควางเอาไว้ เพื่อที่เขาจะได้สามารถเข้ามาตามหาด็อกเตอร์อามาลอในงานเลี้ยงได้ กลายเป็นว่าเมื่อพอลเลือกที่จะคุยกับแจ็คและมาร์ตินรับหน้าที่ขึ้นพูดในงานเลี้ยง กลับมีคนบุกเข้ามาในงานเลี้ยง โชคดีที่ไม่มีใครได้รับบาดเจ็บ แต่นั่นก็ทำให้บริษัทมอนนาโซลูชันที่มีกองกำลังของตัวเองเสียความน่าเชื่อถืออย่างมาก ซึ่งแสดงว่าต้องมีคนใกล้ตัวพอลทรยศอยู่แน่ ระหว่างที่ทุกอย่างกำลังวุ่นวาย แจ็คที่หยุดเวลาเอาไว้ก็พาเบธไปหาด็อกเตอร์อามาลอลและพาเธอหนีออกมาได้สำเร็จ ตัดมาที่พอลเราจะได้รู้ว่าด็อกเตอร์อามาลอลคือคนที่สร้างยารักษาอาการโคโลนอนซินโดรมให้เขา ทำให้เขาผ่าน หก ปีที่ยากลำบากนี้มาได้ แต่ตอนนี้ยาทั้งหมดถูกทำลายในการระเบิด และแจ็คก็ชิงตัวด็อกเตอร์อามาลอลไป พอลจึงต้องการให้มาร์ตินพาตัวเธอกลับมาให้เร็วที่สุด แต่เรื่องคนทรยศก็เป็นปัญหาที่ต้องรีบแก้ไขเช่นกัน พอลจึงต้องเลือกว่าจะไว้ใจใคร ระหว่างด็อกเตอร์อามาลอลหรือมาร์ตินที่เป็นคนใกล้ชิดทั้งคู่ หากเลือกไว้ใจด็อกเตอร์อามาลอล มาร์ตินจะถูกจับกุม และกลายเป็นแจ็คที่ไม่ไว้ใจด็อกเตอร์อามาลอลที่อยู่กับพวกเขาแทน แต่หากเลือกไว้ใจมาร์ติน พอลจะมองว่างานวิจัยของด็อกเตอร์อามาลอลที่สามารถรักษาเขาได้เป็นอาวุธอย่างดีที่จะต่อกรกับเขา จากนั้นพอจะรู้เรื่องที่เบธแฝงตัวเข้ามาและส่งคนออกตามล่าทันที ซึ่งพอจำได้ว่าตอนที่เขาย้อนเวลากลับมาในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า เบธคือคนที่จู่โจมเขา ตัดมาที่ฝั่งของแจ็ค พวกเขากำลังถูกตามล่าอย่างหนัก เพื่อป้องกันไม่ให้มีใครถูกลูกหลง แจ็คเลยคิดจะใช้เรือหนีออกมา แต่แจ็คก็ถูกเจอตัวซะก่อนทำให้เกิดการต่อสู้กันขึ้น จนสะพานพังไปหมด เพราะกาลเวลากำลังเสียหายมากขึ้นเรื่อยๆ ทำให้เรือพุ่งชนสะพาน แต่แจ็คก็หนีกลับมาถึงสระว่ายน้ำจนได้ ดอกเตอร์อามาลอไม่เชื่อว่าการซ่อมเครื่องเดินทางข้ามเวลาของวิลจะสามารถแก้ไขสิ่งที่เกิดขึ้นได้ และเชื่อว่าการหาทางรอดชีวิตหลังกาลเวลาถูกทำลายสำคัญกว่า ซึ่งนั่นเป็นสิ่งที่พอลพยายามทำอยู่ แต่เบธก็กล่อมเธอจนสำเร็จ เพราะดอกเตอร์อามาลอนับถือในตัววิล และเบธตั้งใจจะย้อนเวลากลับไปเอาอุปกรณ์ตอบโต้ที่วิลสร้างเอาไว้กลับมา แต่ถ้าดูจากพิมพ์เขียวของอุปกรณ์ชิ้นนี้ เราก็จะเห็นว่าอุปกรณ์ตอบโต้ของวิลก็คืออุปกรณ์ที่ดอกเตอร์อามาลอใช้รักษาอาการของพอล ถึงแม้ดอกเตอร์อมาลอจะยอมร่วมมือด้วยแต่เอมี่ก็ยังไม่ไว้ใจเธอและตั้งใจจะตามดูอย่างใกล้ชิดระหว่างนั้นเบธจะพบว่ากำแพงภายในสระว่ายน้ำมีรูปวาดตัวเธอในวัยเด็กทั้งที่เธอไม่เคยมาที่นี่มาก่อน เบธเล่าว่าในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ตอนที่เธออายุแปดขวบระหว่างที่กำลังเล่นอยู่ที่หลังบ้านผู้หญิงคนหนึ่งก็เข้ามาหาเธอและมอบสมุดที่จะบอกสิ่งที่เกิดขึ้นในอนาคตให้กับเธอซึ่งความจริงผู้หญิงคนนั้นก็คือตัวเธอเองจากอนาคตและสิ่งที่ถูกเขียนเอาไว้ในสมุดก็เกิดขึ้นจริงอย่างเลี่ยงไม่ได้ความหวังเดียวที่จะแก้ไขเรื่องที่ถูกกำหนดเอาไว้แล้วจึงเป็นอุปกรณ์ตอบโต้ที่วิวสร้างเอาไว้ เมื่อเครื่องเดินทางข้ามเวลาสามารถใช้งานได้แจ็คกับเบธก็จะใช้มันเดินทางย้อนกลับไปวันที่สี่กรกฎาคมปี สองพันสิบ แต่ดอกเตอร์อมาลอกลับขัดขวางเพื่อช่วยแผนของพอลด้วยการส่งเบธที่เข้าประตูไปก่อนให้ไปโผล่ในช่วงเวลาอื่นและเธอยังเรียกกองกำลังของมอนนาร์กมาแล้วด้วยทำให้เหลือแค่แจ็คคนเดียวที่ยังเดินทางไปวันที่สี่กรกฎาคมปี สองพันสิบ ตามแผนเดิมแต่เขากลับได้เจอกับเบธที่ซ้อมยิงปืนอยู่ที่นั่นเบธเล่าว่าดอกเตอร์อมาลอส่งเธอไปอนาคตในจุดจบของกาลเวลาทำให้เธอได้เจอกับพอลที่อยู่ในช่วงเวลานี้หลังจากการเดินทางครั้งแรกที่ทำเครื่องระเบิดเหมือนกันและไล่ล่าตามเขามาในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ทำให้ได้เจอกับวิลเบธจึงเตือนวิลถึงสิ่งที่จะเกิดขึ้นซึ่งเป็นสาเหตุที่ทำให้เขาคิดค้นเครื่องตอบโต้ขึ้นมา หลังจากวันนั้นเบธก็ซ่อนตัวอยู่ที่นี่นานถึง สิบเอ็ด ปีจนได้เจอกับแจ็คในปี สองพันสิบ การได้เห็นจุดจบของกาลเวลาเปลี่ยนเธอไปอย่างสิ้นเชิงจากคนที่เคยอุทิศชีวิตเพื่อหยุดยั้งการพังทลายของกาลเวลากลายเป็นคนที่เชื่อว่าสิ่งที่ถูกกำหนดเอาไว้จะต้องเกิดขึ้นและไม่มีทางที่พวกเธอจะสามารถขัดขวางจุดจบของกาลเวลาได้เหมือนกับพอลที่เปลี่ยนไปจากเพื่อนสนิทของแจ็คกลายเป็นผู้นำกองกำลังที่ออกตามล่าเขาแต่แจ็คก็ยังยืนยันว่าจะพยายามต่อไปจนกว่าจะตายกันไปข้างซึ่งเบธก็เอาด้วยแม้จะคิดว่าความพยายามนี้ไม่มีประโยชน์ก็ตามทั้งสองคนแอบเข้าไปในเวิร์กช็อปของวิลที่ที่เครื่องตอบโต้น่าจะอยู่ในช่วงเวลานี้ตอนนั้นเองที่ทหารมอนนาก็มาถึงที่นี่เหมือนกันแต่ในระหว่างที่แจ็คออกไปต้านทหารเอาไว้พอลก็เข้าถึงตัวเบธและชวนเธอมาร่วมมือกันหาทางรับมือจุดจบของกาลเวลาที่มันจะต้องเกิดขึ้นแน่ซึ่งเบธก็เชื่อแบบนั้นแต่เธอก็ยังปฏิเสธและเกิดการต่อสู้กันขึ้นจนเครื่องตอบโต้หลุดมือและเกิดระเบิดกลายเป็นจุดเริ่มต้นของกาลเวลาที่เริ่มแตกออกแล้วแจ็คก็ถูกส่งกลับมาในปี สองพันสิบหก ซึ่งเป็นเวลาที่เขาควรอยู่หากไม่ได้ทำการข้ามเวลาโดยไม่ได้เครื่องตอบโต้กลับมาด้วยส่วนพอลที่ยังอยู่ในปี สองพันสิบ ก็ฆ่าเบธและได้เครื่องตอบโต้ไปเป็นสาเหตุที่วิวบอกว่าเครื่องตอบโต้ถูกขโมยไปในปี สองพันสิบ นั่นเอง แล้วแจ็คที่เห็นเหตุการณ์นี้ก็ได้รู้ว่าเครื่องตอบโต้อยู่ในมือของพอล ตัดกลับมาที่ปัจจุบันถึงแม้เครื่องตอบโต้จะยังอยู่ในมือของพอลแต่เมื่อไม่มีด็อกเตอร์อมาลอเขาก็ไม่รู้จะใช้มันยังไงและหากรักษาไม่ได้อีกไม่นานร่างของเขาจะต้องสลายไปยาที่สามารถพยุงอาการของเขาได้รอจากการระเบิดมาได้เพียงกระป๋องเดียวแต่พอลกลับระแวงว่าคนทรยศอาจคิดวางยาเขาก็ได้ ทำให้พอต้องเลือกอีกครั้ง หากเลือกทำภารกิจ Lifeboat เพื่อรับมือจุดจบของเวลาต่อ เขาจะกลับมาไว้ใจเลียมเบิร์กทหารคนสนิทที่ก่อนหน้านี้ถูกเข้าใจผิดว่าเป็นหนึ่งในคนทรยศทำให้เลียมเป็นคนที่ต้องเผชิญหน้ากับแจ็คที่บุกเข้ามา แต่หากพอยอมแพ้ต่อโคโรนันซินโดรม มาตินจะหักหลังเขาและขึ้นมายึดอำนาจ คนของเขาเลยหันมาร่วมมือกับแจ็คเพื่อหาทางซ่อมแซมกาลเวลา ซึ่งจริงๆคนที่ทรยศพอลคือมาตินมาตลอดครับ ตัดมาที่ฝั่งของแจ็คเขาบุกมาที่ตึกมอนนาร์คเพื่อชิงเครื่องตอบโต้ ตอนนี้ทุกอย่างผิดปกติไปหมดเพราะจุดจบของเวลากำลังใกล้เข้ามา ซึ่งแจ็คก็เข้ามาจนถึงเครื่องตอบโต้ได้สำเร็จ แต่เขาไม่รู้เลยว่าจะใช้มันได้ยังไง และคนเดียวที่ใช้เครื่องนี้เป็นก็คือวิลที่ตายไปแล้ว แจ็คเลยตัดสินใจจะใช้เครื่องเดินทางย้อนเวลากลับไปหาพี่ชายของเขาทำให้แจ็คกลับมาในช่วงเวลาหลังจากที่เครื่องระเบิด และทหารมอนนาร์คก็บุกเข้ามา แต่แจ็คในตอนนี้เก่งกว่าในวันแรกมากทำให้เขาชนะทหารมาได้ และได้เห็นว่าเบสคือคนที่คอยสู้กับทหารมอนนาร์คในมุมที่ตัวเขาในอดีตมองไม่เห็นนั่นเอง จนมาถึงช่วงเวลาที่พอลสั่งระเบิดอาคารเพื่อฆ่าวิล ในครั้งแรกที่เราเห็นฉากนี้ เราเข้าใจว่าวิลถูกซากอาคารทับตาย แม้จะมองไม่เห็นศพก็ตาม แต่กลายเป็นว่าจริงๆแล้วแจ็คช่วยวิลออกมาได้ทัน ซึ่งวิลบอกว่าทางเดียวที่จะซ่อมแซมกาลเวลาได้ พวกเขาจะต้องข้ามกาลเวลาไปในช่วงเวลาของแจ็ค ซึ่งเป็นช่วงเวลาปัจจุบัน เพราะหากพวกเขาซ่อมกาลเวลาตอนนี้ซึ่งเป็นอดีต สิ่งที่ควรจะเกิดขึ้นก็จะไม่เกิด และวงจรที่ไม่สมบูรณ์จะทำลายทุกอย่าง แจ็คเลยทำอะไรไม่ได้ นอกจากต้องยอมให้เบธตาย เพื่อที่เขาจะได้มาอยู่ที่นี่ ทั้งคู่เดินทางมาถึงสระว่ายน้ำและเดินทางกลับมาปัจจุบัน แต่พอลกลับมาดักเขาเอาไว้ทำให้ทั้งคู่ต้องต่อสู้กันเป็นครั้งสุดท้าย หลังจากที่พอลแพ้ วิลก็บอกให้แจ็คใส่พลังเข้าไปในเครื่องตอบโต้ ซึ่งพอลก็พยายามเข้ามาขัดขวางแต่ก็ไม่ทัน ทำให้พวกเขาซ่อมแซมกาลเวลาได้สำเร็จ ตามวัตถุประสงค์ที่มันถูกสร้างขึ้นมา แต่ร่างของพอลกลับหายไป และอาการของแจ็คกลับยังอยู่ ซึ่งนั่นก็รวมถึงพลังของเขาด้วย ทำให้ถึงแม้ตลอดเรื่องทั้งพอล วิล และเบธจะเชื่อว่าสิ่งที่ถูกกำหนดให้เกิดขึ้นจะต้องเกิดขึ้นอย่างเลี่ยงไม่ได้ แต่แจ็คได้พิสูจน์แล้วว่าเขาสามารถหยุดยั้งจุดจบของกาลเวลาที่ทั้งพอลและเบธเคยเห็นมาก่อน เป้าหมายต่อไปของเขาจึงเป็นการหาทางกลับไปช่วยเบธและได้เจอกับมาตินที่กลายเป็นผู้นำคนใหม่ของบริษัทมอนนาร์คที่อยากให้แจ็คมาร่วมงานด้วย แต่แจ็คกลับมองเห็นทางเลือกสองเส้นทาง ซึ่งหมายความว่าอาการโคโรนัลซินโดรมของเขากำลังหนักขึ้น เทียบเท่ากับที่พอลเคยเป็นตอนต้นเกม และนั่นก็คือตอนจบของเกม Quantum Break ครับ แต่ก่อนที่จะจากกันไปในเกม Quantum Break มี Easter egg เกี่ยวกับ Alan Wake อยู่หลายอัน แต่อันที่ผมสนใจที่สุดคือกระดานดำในมหาวิทยาลัยที่ดูเหมือนว่าใครบางคนจะกำลังศึกษาเรื่องของอลัน เราจะมาดูกันว่าบนกระดานดำนี้เขียนอะไรเอาไว้บ้างครับ มาเริ่มต้นกันที่มุมซ้ายล่าง โทมัสเซน นักกวีเขียนเกี่ยวกับ Alan Wake ผู้เป็นนักเขียนที่เขียนเรื่องของเซน ใครเป็นคนสร้างใครกันแน่ วงจรที่หมุนวนไปตลอดกาล เหมือนงูกินหางอุโรโบลอส ลูกศรนี้ชี้ขึ้นมาที่มุมซ้ายบน กล่องรองเท้าสถานที่ปลอดภัยเดียวที่ไม่สามารถบิดเบือนได้ ทริกเกอร์ความกลัวความมืดของเด็ก สัญลักษณ์ของความปลอดภัย ตรงกลางซ้ายอลิสเวกเขาฆ่าเธอหรือเปล่า เดอะมิลส์แข็งแกร่งกว่าอลัน แรงบันดาลใจได้จากเขาไปกลายเป็นความโกลาหล เธออยู่ได้โดยไม่มีเขา เขาอยู่ไม่ได้โดยไม่มีเธอ เขาทิ้งเธอไว้ในน้ำและเสียใจกับสิ่งที่เกิดขึ้น หัวข้อนี้ลูกศรจะชี้กลับขึ้นไปด้านบน มิสเตอร์สแครชผู้สร้างหรือผู้วิจารณ์ผู้เกลียดชัง ผู้บิดเบือนคำพูดของศิลปิน โอสแครชคือปีศาจคล้ายกับคำว่า Scratch ในภาษานอร์ทที่แปลว่าปีศาจเหมือนกัน เมื่อนักเขียนติดอยู่ใน Dark Place วงเล็บเป็นบ้า ใครสวมใบหน้าของเขา ด้านมืดของเขา ถัดลงมานิดหนึ่ง ลึกลงไปในความมืด มหาสมุทรสีเขียว สถานที่ที่คลื่นทั้งสับสนและรุนแรง ซึ่งในภาษาอังกฤษใช้คำว่า Wilder และ Celine ที่เป็นนามสกุลของเบธกับพอล ที่น่าสนใจคือนี่เป็นส่วนหนึ่งในงานเขียนของโทมัส ทำให้เกิดคำถามตามมาว่า แล้วเบธกับพอลเป็นสิ่งที่โทมัสสร้างขึ้นด้วยหรือเปล่า หากว่าใช่ แล้วสิ่งที่เกิดใน Quantum Break จะเกิดขึ้นเพราะโทมัสด้วยไหม ตรงกลางด้านบน สองมุมมอง ด้านซ้ายจิตวิทยาใช้เหตุผล สรุปว่าเขาเป็นบ้า ทางขวาเหนือธรรมชาติ สรุปว่าดิบเถื่อนไสยศาสตร์ความเขลา หรือว่ามันจะเป็นทั้งสองอย่างพร้อมๆกัน แสงสว่างกับความมืด อะไรคือความจริง อะไรคือความบ้าคลั่ง ถัดลงมาอีกนิดหนึ่ง การหันหลังให้คำวินิจฉัยของดอกเตอร์ฮาร์ตแมน เขาได้ยอมรับความเป็นจริงเหนือธรรมชาติ วงเล็บกลายเป็นฮีโร่ หรือหันหลังให้กับความเป็นจริง แล้วยอมรับความบ้าคลั่ง วงเล็บ ตาย เพื่อขึ้นสู่ผิวน้ำ คุณต้องดำลึกลงไปก่อน ด้านขวาเยื้องขึ้นไปนิดหนึ่ง จะเขียนถึง Dark Place กับ Dark Presence คือสสารมืดกับพลังงานมืด เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของจักรวาล ซึ่งเป็นสิ่งที่อลันพูดเอาไว้ใน Easter Egg Alan Wake Return บางทีมันอาจเป็นเรื่องบังเอิญก็ได้ครับ แต่ข้อมูลทางวิทยาศาสตร์ระบุไว้ว่า สมองของมนุษย์มีส่วนที่เป็นจิตใต้สำนึกมากถึง เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ด้วยเช่นกัน ตามด้วยรูปก้นหอย เครื่องหมายวังวนสู่เบื้องลึก ซึ่งหน้าประตูห้องที่เจสซี่สัมผัสถึงอลันได้ก็มีรูปก้นหอยแบบนี้เช่นกัน ใครเป็นคนสร้างโลกของเรา ผู้สร้างจงมีแสงสว่าง ซึ่งคำว่า Let there be light เป็นคำที่ถูกใช้ในพระคัมภีร์เก่าในตอนที่พระเจ้าสร้างโลกอีกด้วย ลงมาอีกนิดหนึ่ง ทะเลสาบคาวดอน คาวดอนของแม่มด บาบาร่าแจ็คเกอร์ บาบายากา กระท่อมขานก ตำนานพื้นเมือง The Dark Place ลึกลงไปในจิตใต้สำนึกของนักเขียน และมีใบหน้าของชายคนหนึ่งอยู่ข้างๆ ซึ่งเราไม่รู้ว่าเขาเป็นใคร แต่ในบรรดาตัวละครหลักของเรเมดี้ทั้งหมด ทรงผมนี้ใกล้เคียงกับแม็กซ์เพนมากที่สุดครับ ด้านล่างสุดมันไม่ใช่ทะเลสาบ มันเป็นมหาสมุทร นี่เป็นคำสุดท้ายที่อลันพูดเอาไว้ในตัวเกมภาคหลัก ตามด้วยชื่อหนังสือ Auguries of Innocence ปี หนึ่งพัน แปดร้อยหกสิบสาม ที่ถูกสร้างจากต้นฉบับของวิลเลียมเบรก ทะเลสาบคลาวดอน ความลึกไม่สิ้นสุด กลางคืนที่ไม่สิ้นสุด ซึ่งคำว่า Endless Night ก็ตรงกับชื่อนิยายที่ถูกตั้งตามสิ่งที่เขียนเอาไว้ใน Allegory of Innocence ด้วยเช่นกัน ด้านล่างสุด ความหมายของไฟคริสต์มาส การเกิดของผู้กอบกู้ ซึ่งในเกม Alan Wake แบร์รี่ได้ใช้ไฟคริสต์มาสพันรอบตัวเพื่อปกป้องตัวเองจากความมืด ที่มุมขวาบนจะพูดถึงการเดินทางสามขั้นของวีรบุรุษ ขั้นที่หนึ่ง Departure ที่แปลว่าการออกเดินทาง ขั้นที่สอง Initiation ที่แปลว่าการเริ่มต้น และขั้นที่สาม Return ที่แปลว่าการกลับมา ซึ่ง Departure กับ Return ตรงกับชื่อต้นฉบับที่อลันเป็นคนเขียน แต่แล้ว Initiation หายไปไหน เรื่องนี้ไม่มีใครรู้ครับ และทางซ้ายล่างสุด เอ ดับเบิลยู อี ย่อมาจาก Alan Wake Experience หรือ Outer World Event กันแน่ ซึ่งในเกม Control ที่วางจำหน่ายในปี สองพันสิบเก้า หลัง Quantum Break สี่ ปี ระบุว่า เอ ดับเบิลยู อี ย่อมาจาก Outer World Event และข้างๆกันนั้นยังมีเขียนถึง This House of Dreams ซึ่งเป็นชื่อบล็อกของ Samantha ที่พูดถึงกล่องรองเท้าที่เธอเจอ ในบ้านที่เธอซื้อมาในปี สองพันสิบสอง และชื่อของเธอยังอยู่บนกระดานในเกม Control อีกด้วย แต่เรื่องนี้ถ้าจะคุยกันต่อก็คงยาว เอาเป็นว่าถ้ามีโอกาสเดี๋ยวค่อยมาคุยเรื่องนี้กันต่อครับ สุดท้ายก็ขอฝากด้วยกับสปอนเซอร์ จี จี keystore ดอท คอม ผู้ให้บริการทั้งเกมและ Wallet มากมาย อย่าลืมแวะไปหนุนกันครับ ลิงก์ใน description ใต้คลิป แล้วไว้เรากลับมาเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ